บัก วันนี้ผมมาอวด จินฉีครับจินฉีได้ stat ใหม่นะครับ นี่คลิปที่3แล้วเพราะว่าอันที่เหลือ fail ครับเพราะว่า fail เพราะว่าแม่งเน็ตผมหลุดไม่รู้เป็นที่อะไร2รอบเลยไม่ก็เลยมาอัดใหม่ ก็จะใช้เป็น cri dam ครับ5อัน cri rate 1อันครับ แล้วก็คาเมเลียครับตัวที่2ใช้เป็น cri dam เหมือนกันครับ5อันแล้วก็ cri rate 1อัน จากนั้นก็จะใช้เป็น Shorekeeper ครับ Shorekeeper เอามา buff ครับ ส่วนอันค่ายเนี่ยผมใช้ freebie นะเอามาเปิดเกาะแต่มันไม่น่าติดหรอกมั้ง ไม่รู้ติดหรือไม่ติดไม่น่าติดหรอกครับ มันต้องเป็น skill อันนู้นผม อ่ะที่เหลือก็จะเป็นเนี่ย เอามาเพิ่ม damage เอ้ยมาเอาไม่ Shorekeeper ตัว main หลักอะเอามาเพิ่ม damage ครับ ส่วนไอ้คาเทเชียนี่ ทำ damage แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ ทำ damage กับรวบมอน นี่ก็ทำ damage กับรวบมอนเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมมาลงให้ดู ถ้าได้ด่านดีก็โชคดีไปนะแล้วก็อันดับผมจะได้ คือเร็วสุดคือ2นาที30วิครับ37วิอ่ะ แล้วก็ใน co-op ก็จะเป็น4นาที มาลงให้ดู ถ้าผมได้ด่านดีนะมันก็จะไปเร็วครับ แต่ถ้าได้ด่านที่ไม่ดีก็จะไปช้าหน่อย อ่ะด่านเนี้ยของดีแล้วแป๊บเดียวแล้วผมทำให้ดู ปุ๊บกด Shorekeeper ครับ
心配しない。
ทีนี้ก็รอไป รอ ulti เต็มครับกดไป
星の歌よ。
กดเสร็จปุ๊บกดไปสลับไปนี่เลยครับกด
湖中の
skill แล้วก็สลับไปจินฉีแล้ว
姿で。
แล้วก็ลูดเลยลูดยาวๆครับ ไหนลูดยาวๆลูดยาวๆครับ
世に任せよ。輪廻に帰
โอเค เฮ้ยมึงยังไม่ตายอีกเหรอโอ้ยเสียเวลาเนี่ย
朝日にきらめく霜のごとく湖中の歌よ。この姿で。
สลับไปครับ นี่รอบอสเกิด จี้บอสทิ้งเลยนะ
これ式。
ตายไหม ตายครับเรียบร้อยโอเค ทีนี้ก็บอสนี่มาจากนั้นเรากด ulti Shorekeeper ครับกลับมากด
決集性を授ける。
Shorekeeper สลับไปนี่
私の後ろに湖中の歌よ。
กดนี่เฮ้ยกดผิด กดสลับไปจินฉีครับ แล้วก็ตีตีตีเอาเกต
姿で。
ยิงไปรัวๆ แล้วก็ยิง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 
世に任せよ。
โอเคสลับไปอันนี้ครับ
湖中の兵士、この姿で。
เหมือนเดิมครับสลับไป ยาวไปอ่ะทีนี้ก็จี้รอครับ ลงรถมา ตาย สลับไป Shorekeeper เหมือนเดิมครับ
終戦アド
กด R ulti เหมือนเดิม
アス
สลับไปนี่ ซันหัวแล้วก็กด
湖中の線。式。
แล้วก็กด ulti โอเคตาย ตายไหมตาย สวย แล้วก็จอเลย จอรอเลยครับ โอเค หมดปุ๊บไปซานหัวครับ
湖中の線。
กดซานหัวเหมือนเดิม
方向一点。この姿で。
กด skill โอเค รอบนี้เร็วอยู่ จีรอครับ เหมือนเดิม ตาย โอเค สลับไป Shorekeeper เหมือนเดิมครับ
星の歌よ。私の後ろに、同心。の姿で。
ติ ปึ๊บ แป๊บเดียวนะครับด่านเนี้ย ไม่นาน โอเค ผ่านแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว กี่นาทีเนี่ย3 นาทีเหมือนเดิม2 นาที3 นาทีครับประมาณนี้ มันได้เร็วกว่านี้อีกนะ ถ้าสมมุติว่าเรามือนิ้วเร็วกว่านี้ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ skill range มา ดีละ นี่เร็วจัดเลยนะ มันอัปเดตอันนี้บอกว่าถ้าอัปเดต ถ้ามันอัปเดต top แสดงว่าผมเร็วกว่าเดิมนะ แต่ถ้ามันไม่อัปเดตก็แสดงว่า ก็ยังไม่แซงอันเก่า อันเก่าก็ยังเร็วกว่า เดี๋ยวผมไปดูแบบ เร็วกว่าวะไม่น่าเร็วกว่าหรอกมั้ง อันเก่านี่ผมเร็วสุดแหละ เร็วกว่าปะ ยัง37 วิเหมือนเดิมครับ2 นาที37 วินะ อันนี้คือเร็วสุดโอเคครับ มีแค่นี้แหละ มาอวดเฉยๆเคลียร์แบบโคตรเร็ว